อันนี้เนี่ยพนู
ป่าพันหู
ป่ะ อันเมื่อกี้
พันหู
โบแมน
ลาอยากหา อยากไปหาแฟนเขาต้องคิด เอ้ย
หยอกเขาเจ้าเห็นนั่งตะหูนะ
มากเลยไปแล้ว
โอ้ยบอบอ
นี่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 นั่นวะบอบออืม
เปียโน
โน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 
คอมพิวเตอร์แหละนี่
แบบ
คีย์บอร์ด
เออ
เออ
อันเขาเบิ้งค่ะนะ
อ่านเอาเบิ่ง
อ่านไว้ว่าเขามันต้องอ่าน
ในห้องค่ะนะ เขาย้ายเขาเอาย้ายลงค่ะนะไม่อย่าง
โทรทัศน์เออโมเมนต์เออ ก็คือกันเลย
เออ
ทีวี
อย่างนี้
ทีวีเด้ มันบ่ได้แหละครับ
อัน กาม
อ่านข่าว
ถูกกับได้ครับ
ดวนดวน
เอาอีหยังบ่ข้ามข้ามข้ามบ่ฮู้
ผมงงแม่นแล้วแม่นตอนนี้
อันนี้เห็นแล้วข้าม
เบิร์ดไปล้างถ้วย
ตัว
เด็กครับ
อ่านภาษาไทย
โอ้หมดส่งโบค่ะ
อ่าน อ่านภาษาไทยยังงงละ
โอ้ยได้สาม เป็ดยางโอ้ยเอามันอ่ะลอยน้ำลอยน้ำละพี่โต
เป็ดย่าง
มึนหนักว่าลอยน้ำไปมันคือออกขนาด
เป็ดยาง
เป็ดย่างไหน
เกิบบ้าไหลมันยังคือบอก
อุ้ยยากอยู่ของเขายากอยู่
แมน
เออ
เอาเอาแท้เด้อ
เอาไม่ไม่ยังไม่ได้ครบทุกคน
เนี่ยแบบ
วันนี้เอาแท้เด้อ
ยังไม่ได้ครบทุกคนไม่ไหนนี้
หนึ่ง
เอาเฮจักเทือสะเฮ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกติกาคันได้ละหักลงคันที่ละหักลงคันคันว่ากระเจ้าบ่ได้ละหักขึ้นข้ามมาหักขึ้น
จักเทือ
ลงขึ้นฮะ
ข้ามอยากให้ เจ้าน่ะมัก
ตอบเอง
บ่หักตลอด
แม่นข้ามกะหักขึ้น
เอายากก็เรื่องคิวกู
เออโอเคที่มึงบอกอะเด้อ
ข้ามแล้วฮักลงคือแบบข้ามแล้วขึ้น
สี่รอบสี่คนดิ
ข้ามแล้วขึ้น
ทีละสี่รอบ
ถึงแล้วลง
อ๋อโอเคแล้ว
นี่เลย
ต้องบอกกับเจ้าเด้อ
ทีมละสี่รอบเด้อ
ไอ้บุสูงมาทันที
ข้ามง่ายขึ้น ง่ายขึ้น
ง่าย
เออ
ปาดปาดปาด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีด
เออ
เออลงตอนนี้นะ
ขับลงขับลงเออ
อะไรวะ
โมเมนต์ไหม
โมเมนต์
แม่
ต้องบอก
ภาษาไทยงงภาษาไทยมันงง
เออ
อ่าที่เขาไปใส่อะรูดอยู่อยู่ตู้เอทีเอ็ม
บัตรเครดิต
เออ
ลงลง
ลง
ลง
เออ
ผ่าน โอ้ย
ข้ามไป
ง่ายเลยบักบักกูเนี่ยง่าย
บ่เขานอน
บนนอน
บออยู่ถึงจุดเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมานะ
เดี๋ยวมาเลย
เออเสื้อนอน
บ่
ผ้าปู
รูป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 
เตียงเตียง
ลง เออ ลงลงกูบอกให้ลงแล้ว
ไข่ออกมามีติดอาหาร
ตู้เย็น
เออ
อันยิบอันยิบ
เข็ม
เอ้ย
เวลา ไม่ได้โอ้กูนะซ้อมทำนะซ้อมลง
โอ้ บอกอันแท้ไหนมันน้อยอีก
หนึ่งในสามเด้อ
ตายโลดจะได้
เออหนึ่งในสาม
สามในห้าตัวสามในห้า
เออสามในห้าเอา
ใครจะเริ่มก่อน
เอา
อุ้ยคือขู่โพดไวโพดดิเอาแม็กมาซับ
โอ้ยแม็ก
จะไหนกับคนละสี่ฮอบอยู่ละเด้
กูให้สลัด
ให้กูจับสนับไปไปไปสุดถ้วย
เออเอา
จะกดสองคนได้ป่ะสามเนาะ
เอาเอากันจับผมรับรองผมคนสลายขึ้นไปเลย
สวยตรงล่างแน่นอน
อันต้มอันข้าวเปียกที่เป็นหม้อก็จะมา
มีคำนั้นแล้วเข้าไป
เออ
เอาไว้เวลา
ตัง
เออภาษาไทยดิ
เก้าอี้
เออ
อ่านเมื่อเอาขี่รถรถใหญ่ไปเขาจะลงป้ายเนาะป้ายแบบไหนเฮา
บ่แล้วก็
มันมีคำนะ
โอ้ย
อันเขาอันเกาะอยู่ห้านั้นมันอย่างเกาะเขาตักเสื้อ
เออ
บอไอ้อีกอันหนึ่ง
เป็นอันนั้นฮะนะ
ใครยังนะ เอาใส่ก่อนเออ
ขอเกาะ
มิดแม่
เขียนหนังสือ เออเวลาเขียนเวียงมันต้องใช้
สอง
เออ
บอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ครูกับต่างแมน
อาจารย์
โต๊ะ
เออ
กูได้มาดิอัน
อันนี้นะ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 รองเท้าแตะ
เอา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 
เป็นตู้ตู้เฮาอันนี้นะ
ตู้เสื้อผ้า
บออันเฮาไปปั้นฮะนะตู้จักรเสื้อผ้า
เอ้ยเขียนหนังสืออยู่อาจารย์เขียนหนังสืออยู่เออ
กระดาษไว้กระดาน
เว้ย
กระดาษ
กระดาษ
ห้าห้าเขาได้ห้าแล้ว
กระดาษ
เออโอ้ลักษณะแล้วเก็บหนึ่ง
ก็ได้หกนับคะแนนแล้วเด้อ หกเก้าห้าเด้อ
เออ
เออเอาเอา
เอาผู้ใดผู้ใดไปอ่าน
เปลี่ยนโหมดเด้อปะนี้เด้อ
บิลลี่บิลลี่
เปลี่ยนผู้มาจับ
เออบิลลี่
งัดขึ้นงัดลง งัดขึ้นงัดลง
ไม่ได้ไง
งัดงัดเมาส์ก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้างถ้วยเด้อเลย
เสมอเมื่อกี้นี่
ล้างถ้วยเด้อเลย
เลื่อนขึ้น
จะบอกว่าคะแนนเดียวเด้อ
ถือกลง
อืม
เดี๋ยวล้างถ้วย
หกกับห้าเด้อซื้อไว้ซื้อไว้
จนไปตี
ถ้าสีที่ล้างเท่าไหร่สิจะยากด้วย
เอาเข้าไปเพื่อนนี่
เกมล้างถ้วยแล้ว
หมดไม่เด้อ
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำมีคนอยาก
โอ้ยตามคิวตามคิว
ในน้ำ ยาวๆ
ป่าบอบอบอ
หนัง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 หนาหนา
เดี๋ยวมันควบคน
เท เออ
ได้คือการภาษาลาวเด้
เอาห้ามเปลี่ยนกันแพ้เลย
เอาช่วยกันนี่
เอาแขนไม่อย่างบุฮูแหละ
อ่า
ป่า
ตะกร้าเขาผันหูนะ
ไม่เขียวหู
โอ้ยอันนี้ก็
สำลี
เออรวมกันเป็น
อ่านอ่านเต็มอ่านเต็ม
รวมกันเป็น
สำลีพันหู
โอ้ยอันนี้ อันนี้ไม่ยังป่าเอออันนี้เนื้อพันหู
ปลาไหล ปลา ปลาพันหู
ป่าอันเมื่อกี้
พันหู
โบเวน
ปลาปลาพันหู
เอา
ข้ามไหม
อุ้ยห่างเอาลงมิมันได้บอกเด้อเมื่อกี้นี่
เอาลงลง เออได้ได้เนี่ยเนี่ยไม่ทานเลย
ไปเงยขึ้นเงยขึ้น
ไงเพื่อน
เอาเลยขึ้น
ป่ามี
เฮ้ยมี
หลาย ๆมือนิ้วมือ
มีป่าแล้ว
เขาบอกป่า
เอาขึ้น
ได้โบ
ข้ามข้ามขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
โอ้ข้ามข้าม
โอ้
หักออกเด้อตัวนั้นน่ะไม่ใช่ข้อ
บ่ฮู้แล้ว
ป่าสำลี
หนึ่งได้หนึ่งข้อ
พี่เนี่ยบิลลี่
ป่าสำลี
เออ
โอ้ยข้ามขึ้นไปเลยอุ้ยตามที่อธิบายเลย
บ่ฮู้เลย
โอ้ย
อันทำมากิน
กินไข่มันบอก
ไข่เนื้อน้อยๆค่ะนะ
น้อย ปลาคาเวียร์
บอไม่มากินไข่มันมันเป็น
โอ้ยอย่างโตอย่างทำมากินไข่ตัวน้อยๆอันเวลาจะจะเป็นเป็นเม็ดค่ะนะ
มันเป็นสปีกมันเป็นสปีก
ไม่หัวใครมัน
ไข่หน่วยน้อย
ข้ามไป อุ้ยที่มันที่มันมีซบแบบคล้ายๆ คือยาวๆออกมา โอ้ยข้ามข้ามข้าม
โถ
ๆมันยากแค่จับยุค่ะ
ปิง
แล้วมันอยู่ใน
เออ
ปิงทะเล
นักดีเออข้ามเออ เออ
เออตัวนี้หัน
ตบกี้แหละตบกี้ไม่หยัง
ตัวไม่กี้เนี่ยแต่มีพยางค์เดียว
คาเวียร์
บอ
ปิงปิง
สมัครสมัครเอาคนมันหลายๆไม่ไม่เห็นผ้าห่มก็เอาหอเอาคน
ต่อยัง เออ
กบขามรถขาม อัน โอ้ย
บัดเวลา
ได้คำ
ได้ได้สามสี่คำจริงๆบอกสี่
สี่คำ
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สนะอะไร
เมื่อกี้นี่
ไล่เป็นเกมเลยเนาะเสมอกันแล้วเด้อ
เออ แมน
เกมที่สามมาเนี่ยไม้จอย
บิยุนเอาไปสุดท้ายอีบิยุนน่ะ
ปาเธอ
ไปมึงแม็กเด้อ
ปาเธอ
เมื่อไหร่ไปจับ
เห็นความสลาดของน้องเหรอพ่อ
สองคน
ในสองคนเออมากูละ
ตามความสลาดกูจะได้จะคำนะ ตอนนี้เอาไม้เด้อตอนนี้
มาเป็นนี่ต่อ
เขาเป็นเกรดสองเขาบอกบวกเอา
เอาเป็นเกม
ของหมอ ผู้หญิง
เอาเก้า
แพทย์
อืม
พยาบาล
นะ
ได้ได้ได้
เออ ได้แล้ว
เออ
เอา
ไอ้โลเออ
อ้าว
เอาไหมเอา
เดี๋ยวนับให้
บ่ไปยัง
ไหมเอาไหม
เดี๋ยวนับให้
บ่ไปยังได้ได้ต่อรถแล้วสินับเอา
เดี๋ยวนับให้ เดี๋ยวนับให้
ใส่ชุดสีขาว อันยันแต่ละชั้นแต่ละชั้นแบบว่าเนี่ยก็ชุดสีขาวส่งขายาวตัดผมเป็นระเบียบ
โอ้ย
ข้ามแล้ว
โอ้ยจะง่ายๆกับข้าม
เตะบานเตะบานเขาเป็นอหย่าง
นักเตะบาลนักกีฬา
อ่าครบลงเออ
อ่า
อ่า เวลากระเจ้าสิเฮ็ดเฮือนแม่นสะ
ประสบบูรณ์
ข้ามข้ามไงขึ้น
โอ้ยไม่เอา
ไงขึ้นไงขึ้น
คนโซเฟอร์ คนขับรถ
เออ ถึงแล้วก้มลงเออสามเลยได้ไรให้
เฮ็ดกิน
แม่ครัวพ่อครัว
แต่มีคำข้างหน้าดิ
เออได้ได้
ไปยัง
เออ เอาได้ก็ได้เออ
เอา
เราสิล้างถ้วยแล้วแหละ
ตัดผม
เอาได้หมดแล้ว
โอ้ย
เอาขึ้นไปอ่ะสี่เพราะว่าไล่ตัวนั้นให้นี่นางพยาบาล อ่าสี่
ดีเนาะ มาวันนี้ไผ่
เจ็ดบวกสี่เท่าไหร่
ไปแม็ก
แม็ก
สิบเอ็ดกูก็ตื่นเต้นไป ยุย ตื่นเต้นจะได้ร่างถวย
อ้าว
ยังไงก็ล่างถ้วยอีกเลย
ไปล้างถ้วยแท้บัดนี้
ล่างถ้วยจะแรกแล้วก็แล้วเว้ย แม่นความเบิร์ดทุกคนนี่ไปล่างถวยกันแล้ว
เป็นละเด้อทีมของไอ้น่ะ
ดา
เจ้าใช่
เก้า
หมวดยังนี่
อัน
อืม
ค่ะเวลาแบบอะค่ะต้องโอ้ย
ขามบ่
ข้ามจะ
เว้ย อันเขาขาย
อุ้ย
แม่ค้า
บอ
มีคำขายมาได้
โอ้ย
แม่ค้า
บ่ได้
ข้าม
ขึ้นขึ้นขึ้นเจ้า อันเวลาเขาไปซื้อดินกับเจ้าเอิ้นอย่างจะมีคนโตเขาให้สามเปอร์เซ็นต์กับเจ้าอะนะ
เออ
ในหน้า
เออ
เออ
อันเฮาเฮียนอายะเออเฮาเฮียนนักกฎหมายเขาต้องไปเป็นบ่ได้บ่ได้ ข้ามจ้ะ
โอ้ย อันอีสานก่อดีเนี่ย
แปลงเงินแปลงซานอะนะ
แปลงเงินแปลงซานเวลาอีหยังมันเพแอร์เพแอร์เพเขาเออ
เออเออ โอ้ข้าม อันนี้นะ
ไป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 ข้ามข้ามกูบ่ฮู้คำทั้งหาไปไว้
ข้ามข้าม อัน
บอบ่ได้อันนี้นะให้มันข้าม
แหม่
โอ้ยข้าม
เอาสูตรทุกที่มันเวลาแล้ว
เอา อันเฮ็ดพวกเบเกอรี่มาเออ
สิบเอ็ดเท่ากัน
ได้
จบเลย
ห้าคำ
สิบเอ็ดเท่ากันสอง
เออสองสิบเอ็ดเท่ากัน เท่ากันแล้วแต่ตั้งละ
เอา
บ่มีแฟน
สุด
ก้มลงก้มลงเอ้ยเดี๋ยวไล่ให้เอามัน
ถึงแล้วถึงแล้ว
เมื่อกี้มันไล่ตัวนั้น
ทิมไปแล้ว
อันคนหักเก่า
บอถึงแล้ว
แฟนเก่า
เอามีเกาน้ำเลยดิ
เออ
มีคำว่าเก้ามาได้
บ่ได้บ่ได้ตัดเด้อ
ไปแล้ว
ตัดมีห่างแล้วข้อเดียว
เวลาพิดกันมาก
มาอย่างก็
มึงผิดกลับกลับกลับ
ข้าวข้าวข้าว
โอ้ย
อ่า เวลา อยากหา
ห่างไกลห่างไกล
อยากไปหาแฟนเขาต้องคิด เอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
เอ้ยหายเดียว
ได้ข้อเดียวได้ข้อเดียว
ได้ปะ
ถึงเลขถึงเลข
ได้ไปเขาถึกเลขเขาจะเห็นอย่างก่อน
ตื่นเต้น
เออ
เออ
สอง
อันนั้นนะ เวลาคู่บอสาวไปอันนั้นนะมันเขาห้องอย่าง
แต่งงาน
บออันอีกอันหนึงอีกอันหนึงอีกอันหนึง
yes yes
บอยพลาดพลาด
เย้เราได้สื่อเนาะ
คนมีความหัก หวานใช่นะ
ไปไปสองคนไปสองคน
เออสองคน
สวีท
บออีก
เอาไหม
ออกเดท
คำหนึ่ง
เอาไหม
โร
เวลา
สอง
แมนติก
ในสอง
คำ
แล้วโอ้
อ่า
สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสาม
โรแมนติกสอง
สองก็เป็นสิบสามหมดกับเก่าเดี๋ยว
สอง เอาพี่เยอะ
เขาต้องเขาต้องได้หลายกว่าสอง
คนมีความรักเอ็ดแล้วค่ะต้องได้หลายก็สอง
ตายแล้วคนคนมีความหัก
อ่าได้หลายก็สอง
เว้าไปเรื่อยๆรถเว้าไป
เขาต้อง
โอ้
เรื่อยๆรถ
ได้หลายกว่าสอง
ยบุเคยมีความหักเด้
ได้หลายก็สองชนะ
เขาต้องได้หลายกว่าสอง
ตายเลยเนาะ
จริงโพดน้ำหมวดนี่
เอาบ่เห็น
เอาเอาลงแม่เลยนึง
เอาเอาลงลงหน่อยหนึ่งเออสำนักกัน
อ่ะแฟนมักเอาอย่างให้เป็น
ดอกกุหลาบ
ซอเป็น
ซอดอกไม้
เออ
เออ ลงลง
ไปจะไหน
เอาลง
เที่ยวลง
เอาลง เออ อุ้ย
เอาขึ้น
เวลาเห็นผู้ชายโลแล้วกูเกิด เขาจะเอิญ
บู
ข้ามข้ามกูว่ากูได้คันถือว่าภาษาอังกฤษเราบ่ได้
ปื้มจะจัก
เขาใส่กันสองคนก็จะเรื่องอย่าง
จะครู
เออ เอาลง
เออ
สักครู่
เสื้อคู่
อ่ะเมื่อกี้นี่เอ้ยว้าวฮะแหละพันพักเป็ดฮะแหละเออซอดอกไม้ฮะแหละ
ซอดอกไม้ดอกกุหลาบ
ลง
โอ้ยล้างถ้วยไป
เวลาคนมือเด็ดกันละเฮา
ไปอย่าง
มือดอกไม้ได้ก็พอ
ง่ายง่าย
ลงลงนะไงขึ้น
มันมีเกี่ยงไหน ได้เกิด
เอาไปเด้อตั้งพอหนึ่งลง เอาไงขึ้นไงขึ้น
เขาได้สามแล้วเขาได้สามแล้ว
เฮาสองคน
เป็นเป็นยัง
เป็นยัง เป็นแฟนกัน
เป็นยังกัน
เออเออเออ
เออเรา ตัด
อย่างจากเป็นแฟนแล้วแต่งงานแล้วเป็นอย่าง
แต่งงาน
อ่าผัวเมีย
ผัวแล้วค่ะ
เมียภาษา
ภาษาไทย
เมียคู่
ไทย
ภาษาไทย
ภาษา
สำรส
ภาษาไทยเมีย
ผัว
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
กับภรรยา
ภรรยา
เขาชนะแล้ว
ชนะแล้ว
เขาชนะแล้ว
ยังยังอีกเกมหนึงดิ
อ่า ชนะแล้ว
เอาพวกเจ้าเลยละละบวกแต้ม
ครบคนตัว
ก็ห้าคน
บวกเป็นแต้ม
บ่แล้วเมื่อกี้นี่บ่บริวาบวกเป็นบวกเต็มเนาะ
บวก
เออ
ว่าพ่อแห้งไอ้บิลลี่เด้บวกบอ
ถึงบวกเกมกันเป็นเกมพวกเขากับชนะอยู่ดี
บ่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 
แม่ง ไอ้ตุลา
ชนะแล้วนี่
กับไข่เราของเราจัดการเรา
ยังยัง
ขัดที่กำกำให้มันแล้วเลย
ไปล้างถ้วย
ไปเข้าห้องเขาไปนอนพักผ่อนไปกวด
ไปเฮา
ครบแล้วนะ
ผมจะได้
ไปล้างถ้วยเด้อ
เดียวไผ่ต้องเมียน่ะ
ส่งดีส่งดีทีมตายเฮา
หนึ่ง
ทีมใดล้างถ้วยทีมนี้มาไปแล้ว
กาแฟ
มวนก็ขึ้น
ไปแล้วสามในห้า
ล้างถ้วย
เออ
ทีมล้างถ้วยสี่คน
แบ่งทีมเลยบอทีมซ้ายเขาน่ะมือแรงเล่นเตะบานเด้อ
เออ
มา
เอาแล้วนะได้เลยบ้านอ่ะ
แม่นแข่งกันด้วย